ตำรวจช้างเผือกจับยาบ้า 5 ล้านเม็ด เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11.00 น.ที่สำนักงานตำรวจภูธรภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และพลตำรวจตรี กฤตาพร ยี่สาคร รักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับฝ่ายทหาร ฝ่ายปกครอง สำนักงาน ปปส.ภาค 5 แถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวน 1 คดี ของกลางเป็นยาเสพติด ให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าจำนวน 5 ล้านเม็ด โดยหน่วยจับกุมได้แก่ บก.สส.ภ.5 หรือบก.สส.ภาค 5 สำนักงาน ปปส.ภาค 5 กก.สส.ภ.จวชม สภ.ช้างเผือก จังหวัดเชียงใหม่ ศรภ.บก.ทท.และ ฝขว.ศปก.ทบ.โอ้ ชื่อย่อเยอะจัง สรุปว่าเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลาประมาณ ตี 4:30 น.ก็ ตี 4:30 นั่นนะครับ เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดเนี่ยลักลอบขนยาเสพติดจากพื้นที่แนวชายแดนไปส่งให้กับกลุ่มขบวนการลักลอบยาเสพติดในพื้นที่ตอนในของประเทศ จึงประสานกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ออกสืบสวนติดตามจับกุมการข่าวก็ทราบว่ากลุ่มนี้ ใช้รถกระบะทะเบียนยอยักษ์ต่อเต่า 8248 เชียงใหม่ขนยาเสพติดและใช้รถยนต์กระบะทะเบียนเลขสวยด้วยผอ 4224 เชียงใหม่ ก็ป้ายทะเบียนเลขสวยก็ประมูลมาเนาะ เลขรถสวยนำทางจึงได้สืบเพื่อจับกุมจนกระทั่งเวลา 04.30 น.หรือตี 4:30 ของวันเดียวกันคือวันที่ 1เนี่ยจับได้ทั้งสองคันเลย เพราะว่าจอดอยู่ใต้สะพานเฉลิมพระเกียรติถนนป่าตันตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในกระบะมีลักษณะหลังกระบะไม่ใช่ในกระบะหลังกระบะเนี่ย ลักษณะเป็นโครงเหล็กเสริมและใช้ผ้าใบคลุมไว้เป็นรถที่ได้รับแจ้งจากสายตรงมากเลยการข่าวว่าอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยมาจอดที่ใต้สะพานเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แสดงว่าเป็นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ พบนายเอนามสมมุตินะครับเป็นผู้ขับขี่ชุดจับกุมสอบถามนายเอก็รับสารภาพง่ายๆว่าตนได้ลำเลียงยาเสพติดจริง จากการตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าจำนวน ประมาณ 5 ล้านเม็ดตามที่ได้รับแจ้งจากการข่าว ที่สายรายงานให้ทราบนะฮะ ในเวลาต่อมามีรถยนต์กระบะทะเบียนเลขสวยเนี่ยผ.อ. 4224 เชียงใหม่ ขับเข้ามายังจุดที่เกิดเหตุ ก็จึงได้แสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอตรวจค้น พบในรถเนี่ยมีนายเอนามสมมุตินะครับ เป็นผู้ขับขี่ และนายซีนามสมมุติเช่นกัน เป็นผู้โดยสารมาด้วย เจ้าหน้าที่ขอตรวจค้น ค้นตัวก็ไม่พบอะไร ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายในรถ แต่ทั้งสองยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ขับรถนำทางให้กับนายเอนามสมมุติเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยในเส้นทาง จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมด นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับข่าว9ล้านวิวในการรายงานข่าวในครั้งต่อไป ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจกดแชร์แล้วส่ายกระดิ่งเตือนให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้ วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉาย ใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาว และนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทร ชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ